สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมารดน้ำกล้ามะเขือเทศนะคะ ร้องไห้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ โอมังชพานะผู้หวีกูแกโอมือชอปเปอร์เนาะดับเบิลเวโกดีโกกา ยายมีเลยเนาะมื้อนี้เนาะตานียายกะแฮ เออจะพามา รดน้ำกล้ามะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีญาติมาช่วยกัน เสียบไม้หลักอีกสองคน แล้วก็ตอนนี้พ่อกำลังพ่นยาค่ะ ไปกันเลยเราจะเป็นคนขยันแล้ว นี่ของพ่อเราเอง เราใกล้จะปลูกแล้ว วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ เราก็จะมารดน้ำกล้ามะเขือเทศกัน ไปเลย
Chạy không?
นี่กินแม่มาเหล่านี้อันนี้
Đây là nè cái cái là đến mua cái món tem mà.
อืม
Ừ, tập huấn thì ra bữa.
ค่ะ ตอนแรกเราก็ว่าจะรดน้ำก่อนใช่ไหม แต่ว่าพ่อบอกว่าให้เราเรียง กล้ามะเขือเทศให้มันดีๆก่อน แล้วก็ค่อยรด มันจะได้แบบ เป็นระเบียบนิดนึง ไปกันเลยนะ ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเรียงให้มันเป็นระเบียบหรือว่า เรียงให้มันงงกว่าเดิม ไป รดน้ำต่อ รดน้ำต่อเลย ตอนนี้เราก็รดน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ยจะเป็นลม ที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ อากาศมันร้อนมาก ตอนนี้ก็คือหาที่ร่ม เออไม่น่าทาแป้งมาเลย อุตส่าห์ทาแป้งดีดี นี่นะคะ ดูเลยนะคะ นี่คือสภาพจริงๆของคนที่ทำสวน เอ่อ ไม่รู้สิ ก็รู้แหละว่าถ้าทาแล้ว แล้วก็มาทำงาน แล้วก็ถ้ามันร้อน แล้วเหงื่อออกมาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจในการออกจากบ้าน ฉันก็เลยทาแป้งมาแล้วเนี่ยมันก็หลุดหมดเลยแต่ก็ไม่เสียดายหรอกเนาะนิดเดียวเอง แล้วก็ถ้าเวลาเจอข้างนอกอะ ไม่ว่าน่าจะเป็นแบบไหนน่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าน่าจะยังดีๆก็ทักกันด้วยนะ อ่ะนี่ เห็นอะไรไหม เห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม เปรี้ยวปาก รออะไรล่ะแล้วก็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  เราก็หามา อ้ายทุกคน อืม ไปไหน ใช่ทำไมดู หิวข้าวนะคะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเราจะกลับไปกินข้าวก่อน ไปกันเลย ถึงบ้านแล้วนะคะเรา ไม่ทำอะไรแล้ว กินข้าวอย่างเดียว ในที่สุดเราก็ได้กิน นี่ค่ะมาม่า แล้วก็นี่ เอ๊ะ เข้ากันตรงไหนเอาปากกามาวงแต่ก็อยากกิน อยากกินต้องได้กิน เดี๋ยวนี้นะ ปลาทูนึ่งสองตัว สามสิบบาท ปาดน้ำตา ไปเลยสิ
Let's go.
อ่าไปทำงานกันต่อ อากาศร้อนมาก เอ๊ะคุณอาจจะมีเบอร์นะเจ๊ ฮะ โอ้งูเคยเด้อ ล่าสุดเราก็จะได้ เนี่ยอะไรแล้วนะมาจอ อ๋อตลกอันนี้นะคะที่เราจะปลูก มะเขือเทศที่เรา รดน้ำเมื่อเช้า โอ เอ็ม จี มากโอเคมาส่งถึงนี่เลยนะบ๊ายบาย เรากลับไปทำ หน้าที่ของเราต่อ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ เราปลูกไปเมื่อวาน เมื่อวานอ่ะฝนเพิ่งตกเอง อันนี้มันแห้งหมดแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะได้รดน้ำ กันจ้า เดี๋ยวเธอก็ยัง นี่คือบรรยากาศ ตอนที่เราอยู่สวน ขนาดเรายังขึ้นไป ยังไม่ถึง บนยอดของภูเขาอะ แต่เราว่า วิวสวย ร้อนก็ร้อนแต่ลมก็แรง พร้อมกันหรือยัง นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นญาติของเราแล้วก็ แล้วก็ใครอีกคนนึงนะคะเขากำลัง เถาแล้วละ เถาเลอไม้หลักนะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆ แปลงสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย แต่ว่ายังเหลืออีกตรงนู้น อีกรอบนึง แต่ว่าตอนนี้พ่อให้เรา เอารถเครื่องกลับไปให้ เราก็จะกลับบ้านก่อน แล้วแบบรอให้ พระอาทิตย์หายโกรธก่อน ค่อยกลับมาต่อ บ๊ายบาย ทุกคน เห็นนี่ไหมคืองู เอ๊ะบ้ามาได้เลยนะ งู งูงูแก้ว ตัวบ้ามาได้เลย อืม
อันนี้หนูเขาคุณน้องเลย
เอาที่ค่ะเอาที่ค่ะ
อันนี้เขายกหัวลงหัวบ้านเนาะ
ทุกคนนะคะ ในเวกลิกิสนะ
อาเมียเขาพูดตามนี้เฮ็ดทุกคนเนาะ เฮ็ดทุกคนเนาะผมเจ้าเนาะ
มันอาศัยเอาดิยา
ผมเจ้าเนาะแม่เราไม่เด่น
งูสิงนะทุกคนตัวใหญ่มาก ว้ายแต่ว่าหนูไม่ได้ฆ่านะคะหนูไม่ได้ฆ่า
เขาเอาไหม
หนูไม่ได้อันนี้หนูไม่ได้ฆ่า ล่าสุดไม่ใช่งูสิงจ้ะ ทำไร
เก็บได้ไหม
กูเซอร์เนาะทำไร
Thằng thấy còn thằng xin này
งู ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ด้านบน ด้านบนจะมีบ่อน้ำให้ต่อน้ำเธอก็ได้ตัวแล้วยฉันขอสู้ชีวิตแบบนี้เพราะแหละอ๋อเออต้องรดน้ำอันนี้นะคะ อันนี้คือที่ปลูกเมื่อวาน คือเมื่อวานอะฝนมันตก เราก็เลยไม่ได้รดแต่ว่า วันนี้อากาศมันร้อน ร้อนจนสงสารน้อง หลังจากที่แบตโทรศัพท์หมดตอนที่กำลังจะรดน้ำก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย ก็ตอนนี้เวลาจะสามทุ่มแล้ว ตัดต่อก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็กินมาม่าตามเคย เราจะจบคลิปแบบนี้เลยนะ อย่าโกรธกันนะ